สวัสดีครับ นานาทุกท่าน วันนี้ผมจะมาทำทุ่นดอกอ้อจีบขนาด 8 เซน โดยใช้ปากกาเขียนแผ่นซีดีขีด และใช้คัตเตอร์ตัดให้ตรงครับ ตอนตัดระวังมือด้วยนะครับ อาจจะได้รับอันตรายจากคมมีดก็ได้ ค่อยๆหมุนช้าๆ เส้นจะได้ไม่เบี้ยว พอขาดแล้วนำกระดาษทรายมาขัดหัวและท้ายให้เรียบ หัวของทุ่นผมจะขีดไว้ 1.5 เซน และท้ายทุ่น 3 เซนครับ พอได้แบบนี้แล้วเราจะนำเทปกาวมาติดที่ขีดไว้ทั้งหัวและท้าย จะใช้ปากกาขีดแบ่งเป็น4แฉก ขีดแบ่งด้านข้างเพื่อจะทำการปาดทั้งหัวและท้ายทุ่น ตอนปาดพยายามปาดให้ตรง เวลาเข้าจีบจะได้ไม่เสียรูปทรงครับ หลังจากนั้นใช้กระดาษทรายขัดแต่งรูปทรงทั้งหัวและท้ายเพื่อจะทำการเข้าจีบ แกะเทปกาวออกครับเพื่อจะขัดลบรอยปากกา ถ้าไม่ขัดออกตอนหยอดกาวจะเป็นคราบดำติด ตัดก้านคาร์บอนความยาว 20 เซน กรีดพอเป็นรอยแล้วค่อยหักเอาครับ ตอนใส่ก้านคาร์บอนพยายามใส่ให้ตรงมากที่สุดครับ พอใส่แล้วลองหมุนดูครับ มาเริ่มการเข้าจีบกันครับ โดยใช้ด้ายเย็บผ้าครับ และใช้กาวร้อนล็อกไว้ เพื่อไม่ให้มันไหลครับ หลังจากนั้นก็ค่อยๆพันขึ้นไปครับ อย่ารีบ พอพันเสร็จแล้ว เราใช้กาวร้อนล็อกไว้เหมือนเดิมครับ แล้วก็ตัดได้ ลองหมุนดูครับว่ามันตรงไหม ถ้าไม่ตรงก็ค่อยๆใช้มือดัดครับ ดัดทั้งหัวและท้ายแล้วก็หมุนดูครับ พอหมุนตรงแล้วครับ ใช้กาวร้อนหยอดตามรอยที่เราผ่าไว้ครับ พอกาวแห้งเราก็จะมาแกะด้ายออกนะครับ เทคนิคที่ผมใช้เวลาคราบกาวติดเยอะๆนะครับ ผมจะใช้หลังคัตเตอร์ขูดออกครับ หลังจากนั้นครับ เราก็จะเอามาขัดให้มันเรียบเนียนครับ ตามความพึงพอใจของเราเลยครับ ว่าเราจะเอาเรียบเนียนขนาดไหนครับ นี่ครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับกับทุ่น Hispeed ครับ คลิปการทำสีโปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วย ขอบคุณครับ